ดิดิเยร์ ดร็อกบา ชายที่หยุดสงครามด้วยฟุตบอล ถ้าโลกฟุตบอลมีซูเปอร์ฮีโร่ตัวจริง หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อดิดิเยร์ ดร็อกบา ชายผู้ไม่ได้แค่ยิงประตูให้เชลซีได้แชมป์ แต่หนึ่งครั้งเขาหยุดสงครามกลางเมืองในบ้านเกิดได้จริง ดร็อกบาเกิดที่โกตดิวัวร์ ประเทศที่เต็มไปด้วยความเหลื่อมล้ำและปัญหาการเมือง เขาย้ายไปฝรั่งเศสตั้งแต่เด็ก แต่ไม่เคยลืมบ้านเกิดเลยแม้แต่นิดเดียว เมื่อเขาโตขึ้น กลายเป็นกองหน้าระดับโลก ยิงประตูชนิดที่กองหลังยุโรปยังต้องกลัว ทุกคนรู้ว่าดร็อกบาเป็นสัตว์ร้ายในวันใหญ่ นัดชิงยูฟา นัดชิง เอฟ เอ คัพ นัดสำคัญสำคัญ เขายิงทุกครั้งแบบไม่พลาด แต่เรื่องที่เปลี่ยนโลกจริง ๆ เกิดขึ้นปี สองพันห้า หลังโกตดิวัวร์เข้าสู่รอบฟุตบอลโลกได้สำเร็จเป็นครั้งแรก ทั้งประเทศกำลังจมในสงคราม ฝ่ายเหนือฝ่ายใต้ฆ่ากันไม่หยุด ในวันฉลอง ดร็อกบาไม่ฉลองอย่างเดียว เขาหยิบไมค์ขึ้นมากลางห้องแต่งตัวต่อหน้ากล้อง แล้วพูดสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิด พวกเราเป็นหนึ่งเดียวบนสนามฟุตบอลได้ เราก็เป็นหนึ่งเดียวในประเทศเช่นกัน ได้โปรด หยุดยิงกันเถอะ คำพูดนั้นดังไปทั่วประเทศ ไม่กี่วันต่อมา ผู้นำทั้งสองฝ่ายประกาศหยุดยิงชั่วคราว ผู้คนออกมาฉลองร่วมกันโดยไม่แบ่งเขตแดน และมีเสียงเดียวจากประชาชนว่า ฟุตบอลทำให้เราสงบได้จริง